แล้วตัวเองทำไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกในการปั๊มน้ำที่ไหลเข้าเครื่องซักผ้าไม่แรงครับแบบอัตโนมัตินะครับผม อันนี้เป็นปั๊มน้ำที่ผมต่อนะครับ เพิ่มแรงดันน้ำนะครับผม เพราะว่าน้ำผมไหลไม่แรงเครื่องซักผ้าเลย ระบบจ่ายน้ำเลยจ่ายไม่ได้นะครับ ผมก็เลยซื้อปั๊มน้ำมาต่อเพิ่มแรงดันน้ำนะครับ ถ้าเป็นน้ำบาดาลหรือน้ำอะไรก็ต้องดูตัวนี้นะครับ ตรงนี้ บางทีมันจะมีอะไรตันนะครับ ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่อยากหมุนบ่อยเราก็ต้องซื้อตัวกรองมาต่อก๊อกแยกตรงนี้เลยนะครับผม นี่ถ้ามันไหลไม่ออกไหลไม่สะดวก ถ้าระบบมันไม่ได้เราก็มาดูมันจะมีสลักตรงนี้นะครับ นี่เราก็ดึงออกมา มีอะไรตันหรือเปล่านี่ครับ ของผมก็เป็นประจำนะครับ ตรงนี้ก็ถอดออกมาแล้วก็สลัดน้ำเป่าออกให้เป็นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับผม อันนี้แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผม ถ้าอันนี้ใส่แล้วน้ำยังไหลไม่แรงก็เป็นตัวที่ระบบตรงนี้นะครับ ที่เขาจ่ายน้ำนะครับผมแล้วก็คานเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับ อันนี้ปั๊มราคานี้นะครับ ประมาณ 900 1,000เนี่ยครับ ปั๊มตัวนี้ผมซื้อมาใน Lazada นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ